This โอเค โอเค อันนี้ปกติแล้วเนี่ยครูก็จะไม่บรรยายเยอะขนาดนี้นะ <laughs> นี่ก็แบบเต็มที่ โอเค มา ชนิดของคำ โดยเริ่มต้นเราจะเป็นคำนาม เห็นไหมนามครูบอกว่าคือคำที่ใช้เรียกคนสถานที่หรือสิ่งต่างๆนะคนสถานที่หรือสิ่งต่างๆ เรามักจะจำว่าคนสัตว์สิ่งของเนาะซึ่งครูก็จะใช้คำอธิบายตัวนี้ว่า person ได้แก่ man woman teacher John Mary นะฮะแล้วก็ home office town countryside America เนี่ยบอกสถานที่ table car banana money music love dog monkey ทีนี้ปัญหามันคืออยู่กับคำว่าอะไร love is a noun but can also be love be verb มันได้ทั้ง noun และ verb นะทีนี้เพื่อให้ดูลึกซึ้งขึ้นไปนะมันจะมีลักษณะของ noun ที่เป็นอะไร ที่เป็น abstract นะที่เป็น abstract ที่บอกไว้นะว่ามันมี abstract noun abstract noun ก็คือคำนามที่เป็นนามธรรมใช่ไหมเราไม่สามารถที่แบบจะบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันคืออะไรเหมือนโต๊ะเหมือนเก้าอี้อะไรได้นะเราเลยจะต้องบอกว่าความรักความดีความงามแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมมันจับต้องไม่ได้นะซึ่งเรามีสูตรการจำง่ายๆ ดังนี้ ให้จำว่า easier อันนี้คือ e c er แล้วก็ ness ness e ฉัน อีฉันนะแล้วก็ฉัน ดม หูด ที่ ตูด เธอ เหม็น ซึม ชิป <laughs> โอเค easier ness อีฉัน easier ness อีฉัน ฉันดมหูที่ตูดเธอเหม็นซึมชิป โอเค ฉันดมหูที่ตูดเธอเหม็นซึมชิป แล้วก็ลงท้ายด้วย age ends ends ants airy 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 ori airy all โอเค airy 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 all ช่างมันเถอะลองแบบ airy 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 all <laughs> ประมาณนี้นะ easier easier ness อีฉัน ฉันดมหูที่ตูดเธอเหม็นซึมชิป H N N airy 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 all H N N airy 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 all ลงท้ายแล้วกลายเป็นนาม โอเค อ่ะจำได้ยัง ถ้าจำข้างหน้าไม่ได้ก็ให้จำว่าอะไร มีหลักๆที่มันใช้บ่อยเนี่ยนะคือ nase หนึ่งตัวละ แล้วก็ฉันดมหูที่ตูดเธอเหม็นซึมชิปนี่แหละใช้บ่อยมากนะจำฉันดมหูที่ตูดเธอเหม็นซึมชิปโอเคอ่ะมาดูตัวอย่าง คือตัวอย่างในนี้ค่อนข้างยากไปหน่อยนึงนะ ดังนั้นครูจะเลือกคำศัพท์ที่พออ่าพอให้จำนะสักอย่างละสามอัน โอเคอ่าคำนี้เอาคำว่า enemy enemy พอจะได้ไหมรู้จักคำนี้ไหมคำนี้คือข้าศึกศัตรู enemy โอเคไหมข้าศึกศัตรู enemy อืมเช่นข้าศึกศัตรูอ่าศัตรูของความจนคือความขยันอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ว่าอะไร enemy of poverty เนี่ย enemy ครั้งที่แล้วเจอคำว่า poverty ใช่ไหม enemy of poverty is diligence diligence เห็นนะอ่าเราเจออะไรบ้างจากตรงนี้ เราเจอหนึ่งคือลงท้ายด้วย e ลงท้ายด้วย t แล้วลงท้ายด้วย ence เห็นไหมทั้งสามอันนี้เป็นคำนามที่เป็น abstract หมดเลยข้าศึกของความยากจนคือความขยัน โอเค ได้ไหมอ่าต่อมาจริงๆแล้วอันนี้มันต้องอยู่ในเซตของตี้เนาะแต่ครูเอามาไว้นี่แหละ reality reality คือ real คือ adjective เป็นความจริง เป็นจริงนะ reality คือความจริง ความจริงอ่าอีกคำหนึ่งเอาคำอะไรดีอ่า discovery discovery แล้วกันครั้งที่แล้วเราก็เจอคำนี้เนาะใช่ไหม discovery โดย discover dis ก็แปลว่าไม่ cover คือปกคลุมไม่ปกคลุมแล้วก็คือเปิดเผยออกมาใช่ไหมเปิดเผยออกมาคำนี้ก็เลยการค้นพบนะอันนี้เป็นการค้นพบอ่าสามคำพอไหมพอก่อน <laughs> อาจจะยังไม่พอแต่พอก่อนเนาะโอเคต่อมาลงท้ายด้วย C ลงท้ายด้วย C ถ้าเป็นพรรคประชาธิปัตย์มันจะเป็น Democrat มันเป็นตัว T เป็นตัว C Y เนาะ T เป็น C Y democracy democracy demo มันแปลว่าประชาชน crazy คือการเน้นเน้นที่ประชาชนหรือประชานิยมเนี่ยเน้นย้ำก็คือนิยมเนี่ยซึ่งอันนี้ก็คือประชาธิปไตย ประชาธิปไตย democracy
เดโมแปลว่าอะไรนะคะ
โอเค แปลว่าคนประชาชน เช่นเราเป็นข้อมูลเชิงประชากรศาสตร์อย่างเงี้ย demographical data demographical data เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของประชากรของคนว่าเป็นยังไง อีกคำหนึ่งเอาคำว่า accuracy แล้วกันน่าจะได้เจอคำนี้บ่อย accuracy เรารู้จัก accurate accurate แปลว่าถูกต้องแม่นยำเช่นกัน อันนี้พอมันเป็นคำนามมันก็จะแปลว่าอะไร ความถูกต้องแม่นยำความถูกต้องแม่นยำโอเค ต่อมาอีกคำหนึ่งครูขอคำนี้แล้วกันเอาคำนี้ privacy privacy อ่าเคยรู้จักไหมเรารู้จักคำว่า private ที่เราแต่งชุด private ไปเรียนอ่าพอเป็น privacy ก็คือความเป็นส่วนตัวใช่ไหมความเป็นส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นอ่าได้สามคำละ democracy accuracy privacy โอเค ได้เนาะนะบางที่มันจะเป็น sy อ่าแทน cy ก็ได้นะโอเค ต่อไป ness ลงท้ายด้วย ness เช่น awareness aware แปลว่าความตระหนักนะอันนี้ก็คือความตระหนักนั่นแหละว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ตระหนัก bold bold แปลว่าล้านเป็นหัวล้านเนี่ยนะ boldness ก็คือความหัวล้าน <laughs> ความหัวล้านไม่ใช่ความหัวรั้นนะเป็นความหัวล้านเนี่ย business ก็คือธุรกิจใช่ไหมก็เป็นคำนาม จริงๆคำอื่นๆก็พอได้เนาะ careless care ก็คือสนใจดูแลใส่ใจ careless ก็คือไม่ใส่ใจ พอเป็นอันนี้ก็คือความไม่ใส่ใจหรือความประมาทเลินเล่อความเลินเล่อได้ไหม fear แปลว่ากลัว less ก็คือไม่มีความกลัวก็ fearlessness จึงเป็นความกล้าหาญอย่างนี้เป็นต้น โอเค อ่าพอได้แล้วเนาะป้าย ness easier ness e ชั้น e ตัวเนี้ยมันเกิดจากการเอาคำกริยาคำหนึ่งอย่างเช่นคำว่า employ employ แปลว่าจ้าง แล้วแบ่งเป็นบุคคลที่แบบมีอำนาจสูงกว่าจะเป็น employer employer คือผู้จ้างหรือนายจ้าง นายจ้าง ในขณะที่พอเป็นลูกจ้างปั๊บมันก็จะเป็น employee อันนี้เป็นลูกจ้าง เช่นกันคำว่า train ก็เป็นอะไร ถ้าเป็น trainer ก็คือผู้ฝึกใช่ไหมผู้ฝึก ผู้ที่ได้รับการฝึกก็จะเป็น trainee โอเค ผู้ได้รับการฝึก รับการฝึก โอเค เข้าใจเนาะคอนเซปต์นี้ ประมาณนั้น โอเค อ่า อ่าเหลืออีกคำหนึ่งเอาคำว่าอะไรดี เอาคำ interviewer interviewee นะ interviewer หรือ nominee อย่างเงี้ย แล้วก็มีผู้ได้รับเสนอชื่อเนี่ยมันมาจาก nominate verb มันคือ nominate nomi ก็คือ name นั่นแหละ nominate เนี่ยผู้รับการเสนอชื่อผู้ oops sorry ผู้รับการเสนอชื่อ โอเคไปเยชั่นชั่นนี่เยอะมากนะ เอาสักสุ่มมาสักสามคำแล้วกันเนาะ เอาคำว่าอะไรดีเอ่อ addiction ก่อนละ อันนี้แปลว่าการติด การเสพติด สมมุติถ้าเราติดเกมอย่างเงี้ย เราก็จะเป็น game addiction game addiction drug addiction ในการติดยาเสพติดนะ มีอะไรอีกอ่าเอาคำ concentration concentration center ตัวนี้คือ center แปลว่าส่วนกลาง center ตรงกลาง con ก็คือรวมกันไว้ตรงกลางเลย ถ้าเจอคำว่า concentrate อย่างเช่นเวลาเราเจอ concentrated milk concentrated milk คือมันมารวมเป็นผนึกไว้ตรงกลางเป็นเป็นคำนี้จะแปลว่านมอัดเม็ด นมอัดเม็ด แต่โดยปกติคำว่า concentrate แปลว่า การที่มีสมาธิจดจ่ออยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้น concentration จึงเป็นอ่าถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าการมีสมาธิ โอเคนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกกันทำให้เป็นชั่นด้วยกัน มันมีเยอะมากวิธีการทำชั่น อีกคำหนึ่งครูขอคำว่า education แล้วกันเนาะ education เรารู้จักคำว่า educate คือให้การศึกษา ให้การศึกษา พอเป็น education ก็คือการศึกษาแค่นี้เอง โอเค อ่า ก่อนเบรกตรงนี้นะคือ จะให้ลองดูว่า เวลาที่เราทำจากคำนามแล้วเราย้อนหา verb นะ เราก็จะนึกแบบนี้ได้ว่า inflate ที่มันเดิมมันมีตัว e มันก็จะตัด e ทิ้งแล้วเติม ion inflation คำนี้แปลว่าเงินเฟ้อ เงินเฟ้อ ซึ่ง เอ๊ะม ห้าเหมือนเรียนเศรษฐศาสตร์นะ เงินเฟ้อเป็นไง
ใช่ค่ะ
อืม เงินเฟ้อเป็นไง สิ่งที่บ่งบอกว่ามันเป็นภาว
มีเงินแต่ซื้อของไม่ได้เงี้ย
มันได้แต่ว่ามันต้องใช้เงินเยอะขึ้นถูกไหม อ่าแสดงว่าเงินค่าเงินมันเป็นไงค่าเงินมันน้อยลงแต่มันเป็นไงราคามันสูงขึ้น
อืม
ตัวที่ตัวดัชนีที่ชี้ว่าเงินเฟ้อคือราคาของราคาของมันแพง นะต้องใช้เงินจำนวนมากขึ้นในการซื้อ ถูกไหม อ่า อันนี้ concept ของครูนะจะให้จำแบบนี้เงินเฟ้อเธอคงจะรู้เพราะคนกู้เงินเยอะเกินไปคนกู้เงินก็ไปใช้ในนอกระบบมากขึ้นคือเงินไม่มีเก็บ เงินข้าวของก็แพงล้ำไหลอะไรวะข้าวของก็แพงล้ำไหลเงินไม่พอใช้ถ้ามีรายได้ประจำโอเค <laughs> ง่ายขึ้นนะเงินเฟ้อเธอคงจะรู้เพราะคนกู้เงินเยอะเกินไปเออข้าวของก็แพงล้ำไหลอะไรวะข้าวของก็แพงล้ำไหลเงินไม่พอใช้ถ้ามีรายได้ประจำทำไมล่ะทำไมคนมีรายได้ประจำถึงไม่พอใช้ เพราะเงินจำนวนเดิมเนี่ยซื้อของอันเดิมไม่ได้ถูกไหม ต้องใช้เงินที่มากขึ้น ถึงจะซื้อสิ่งเดิมได้ โอเคปะ อืมนี่อันนี้เป็นภาวะเงินเฟ้อดีมากหนูตอบที่ถูกต้องเก่งเก่งมากเงินเฟ้อต่อมา operate operate เนี่ยก็แปลว่าการจัดจัดการหรือผ่าตัดก็ได้ผ่าตัดกับจัดการโอเคไหม operate นะ operation ก็คือการจัดการ อืม ตรงนี้ทำอะไรตัด e ทิ้งแล้วก็เติม ion แค่นั้นเอง บางตัวมันเกิดการเพิ่มเติมมากนะอย่างเช่น verb เดิมคือ pronounce พอทำให้เป็นคำนามเติม ea ก่อน pronunciate แล้วตัด out เนี่ยแค่เหลือแค่ a อย่างเดียวเป็น pronunciation อันนี้ก็ต้องมารู้มาดูกัน congratulations ก็มาจาก congratulate congratulate แต่เราไม่ค่อยใช้กันหรอก นะอ่ะเดี๋ยวเราเบรกแล้วเรามาดูว่าแต่ละคำมันจะใช้อ่ามันรากศัพท์มันจะเป็นอะไร แล้วเราก็ แปลมันด้วยว่ามันเป็นยังไง โอเค อ่ะ
ครูต้องส่งที่แคปให้เลยนะคะ
โอเคจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเบรกเท่าไหร่ สิบนาทีไหม อืม โอเค เย่ that's it นี่ครูก็ไม่ค่อยเห็นหน้าหนูนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค that's it.